สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ iPad Gen เก้า นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะกำลังรอเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ iPad Gen เก้า นะครับ ก็ถูกเปิดตัวใน Apple Event ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮากันได้พอสมควรนะ เพราะว่า iPad Gen เก้า เนี่ยถึงจะมีรูปร่างหน้าตาภายนอกเนี่ยเหมือนกับ iPad Gen แปด เป๊ะๆเลยก็ตามเนี่ย แต่ว่าก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งทำให้มีเสียงฮือฮาออกมานะครับ มีความน่าสนใจในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับว่า iPad Gen เก้า เนี่ยมีสเปคเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวรูปร่างหน้าตาอย่างที่บอกไปนะครับ เหมือนกับ iPad Gen แปด เลยเนาะ ก็คือหน้าจอนะครับขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะ หน้าจอแบบ Retina นะครับ เป็น ไอ พี เอส เนาะ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ นะครับ ซึ่งตัวสีสันของหน้าจอเนี่ยจะไม่ได้เที่ยงตรงเท่ากับพวกรุ่นพี่นะ ที่เป็น iPad Air หรือ iPad Pro อะไรเงี้ยนะครับเอ่อแต่ก็อยู่ในระดับที่ใช้ใช้งานได้นะ เพียงแต่ว่าการที่เราเอามาแบบแต่งรูปหรืออะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ สีสันมันจะเพี้ยนนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเอ่อความสว่างของหน้าจอเนี่ยจะทำได้สูงสุดที่ ห้าร้อย นิตนะครับ ซึ่งก็เป็นระดับที่ใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับ สู้แสงแดดได้ประมาณนึงนะ แต่มันจะแบบเอ่อไม่เท่าพวกจอ โอ แอล อี ดี อะไรเงี้ยนะครับเอ่อจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือชิป ซี พี ยู เนี่ยเขาเปลี่ยนจาก เอ สิบสอง มาเป็น เอ สิบสาม นะครับ ซึ่งตัว เอ สิบสาม เนี่ยถามว่าแรงกว่า เอ สิบสอง มากไหมนะครับ ก็ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครมี iPad Gen แปด อยู่แล้วเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็น iPad Gen เก้า เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะความสามารถของ iPad Gen แปด กับ เก้า เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ คิดว่าควรจะใช้ iPad Gen แปด ต่อไปอีกสักระยะก่อนเอ่อแบบปีหน้าค่อยเปลี่ยนข้ามไปอีกรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แบบนั้นน่าจะคุ้มค่ามากกว่านะ แต่ว่าถ้าใครที่มาจาก Gen เจ็ด ลงไปนะครับ อันเนี้ยผมคิดว่าเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งนะ กล้องหลังนะจะเป็นกล้องแบบ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเหมือนกับ iPad Gen แปด เลย แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ที่ สามสิบ frame rate เท่านั้นนะส่วนกล้องหน้าอันเนี้ยเปลี่ยนใหม่แบบจัดเต็มนะครับ กล้องหน้าเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง Ultra Wide นะ มุมกว้างเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศานะครับ ความสามารถในการถ่ายวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่ หกสิบ frame rate นะครับ จะเห็นว่ากล้องหน้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่ากล้องหลังเสียอีกนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์พิเศษที่ให้มานั่นก็คือ Center Stage นะครับ ซึ่ง Center Stage เนี่ยมันถูกเอาไป apply ใช้กับแอปพลิเคชันต่างๆได้แล้วนะครับ ทั้ง Zoom ทั้ง การวิดีโอคอล FaceTime ไลน์ ต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดแล้วนะ ซึ่งมันจะเป็นฟีเจอร์ที่จัดให้ตัวคนเนี่ยอยู่ตรงกลางของเฟรมตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าเราจะเดินไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ยนะ คือความเอ่อมันจะ crop ตามตัวคนอะไรเงี้ย เข้ามาสองคนมันก็ขยายจอออกมาให้เห็นสองคนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆ อันนี้ผมชอบมากๆนะ ก็ให้มาใน iPad ที่เป็นแบบราคาประหยัดด้วยนะครับ อันนี้คือคุ้มมากๆเลย ตัวเครื่องเนี่ยเนื่องจากมันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบเก่ามีปุ่ม Home มี Touch ไอ ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเชื่อมต่อที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นสาย Lightning to Type C นะครับ ซึ่งก็ยังดีนะที่ไม่ใช่แบบ Lightning to Type A เนี่ย แต่มันก็เป็น Lightning to Type C มาตั้งแต่ Gen แปด แล้วใช่ไหม ตัวอะแดปเตอร์ก็เป็นแบบ Type C เหมือนกันนะครับ ปล่อยไฟได้สูงสุดที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับลำโพงที่ให้มานะครับจะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะ มีแยกซ้ายขวานะครับ แต่ว่ามันแยกซ้ายขวาเวลาที่เราวางตั้งเท่านั้นนะ ถ้าเราวางนอนเนี่ยมันลำโพงมันจะไปอยู่ด้านซ้ายหรือไม่ก็ด้านขวาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ทีนี้เสียงที่ออกมาเนี่ยเวลาเราเสพคอนเทนต์ที่เป็นแนวนอนเนี่ยเเสียงมันก็จะออกมาแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งแล้วกัน ซึ่งตัวผมอ่ะ บอกเลยว่าตัวผมเนี่ยซีเรียสเรื่องลำโพงนะครับ ผมไม่ชอบให้ลำโพงมันออกด้านเดียว ชอบลำโพงที่มันออกสองด้านมากกว่านะครับ อันนี้ก็มันเวลาเสพคอนเทนต์มันจะแบบเต็มอรรถรสมากกว่าอะไรแบบนี้เนาะ เนื่องจากพอร์ตที่ให้มาเนี่ยยังเป็นพอร์ตแบบ Lightning อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อ Apple Pencil ที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็น Apple Pencil รุ่นที่หนึ่งนะครับ ที่เราต้องแบบเสียบตูดชาร์จอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้โอเคมาถึงหัวข้อที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องความจุและราคานะครับ ตัวเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ คือ iPad Gen แปด เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ สามสิบสอง จิกใช่ไหมครับ แต่ iPad Gen เก้า เนี่ยจะเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ จิกนะครับ ตัว หกสิบสี่ จิกเนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะ ซึ่งถามว่าตัว iPad Gen แปด เนี่ยเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ต่างกันแค่ ห้าร้อย บาทนะ ความแตกต่างที่ ห้าร้อย บาทนะครับ มีชิป ซี พี ยู ที่แรงขึ้นนะ มีความจุที่มากขึ้น แล้วก็มีกล้องหน้าที่ดีขึ้นมากๆนะครับ อันเนี้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะสำหรับ ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับ ส่วนอีกความจุหนึ่งก็จะขยับไปที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ราคาที่ผมบอกไปเนี่ยมันเป็นราคาของแบบ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ส่วนราคาที่เป็นแบบ cellular นะครับ หกสิบสี่ จิกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วน สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะเพิ่มมาประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะสำหรับความจุที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง ถามว่า หกสิบสี่ จิกเนี่ยใช้เพียงพอไหมคำตอบก็คือเพียงพอนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการถ่ายข้อมูลออกบ้างอาจจะแบบบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ยคือเหลือเฟือนะครับใช้เป็นปีก็ไม่เต็มนะถ้าเราไม่ได้แบบถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ยัดเข้าไปอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือใช้กันยาวๆได้เลยนะครับ iPad Gen เก้า เนี่ยเป็นตัวแบบ cellular ก็จริงนะครับแต่ว่าไม่มี ห้าจี ให้ใช้นะจะมีความเร็วสูงสุดก็คือเป็น สี่จี นะครับแบบ แอล ที อี นะอันนี้คือสเปคมันมาแค่นี้นะครับโดยสรุปภาพรวมของ iPad Gen เก้า เนี่ย เรียกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่จะเริ่มต้นใช้งาน iPad นะถ้าใครที่ไม่ได้มีงบประมาณมากเนี่ยมีแบบหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับผมมองว่า iPad Gen เก้า เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจ มากๆตัวหนึ่งเลยในตลาดตอนนี้นะเรียกว่า performance ต่อราคาเนี่ยน่าจะคุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับตัว iPad เนี่ยมัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทใช่ไหมครับแล้วก็ Apple Pencil น่าจะแบบประมาณ สามพัน กว่าบาทนะรวมๆก็คือไม่เกินพันไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยอาจจะแบบบวกเคสบวกอะไรเข้าไปก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเราก็จะได้ iPad นะครับซึ่งเป็น tablet ที่ดีที่สุด performance ต่อราคาดีที่สุดณเวลานี้เลยนะครับก็น่าสนใจมากๆนะซึ่ง ถ้าใครตามข่าวอยู่เนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่ iPad Gen เก้า จะเปิดตัวนะ iPad Gen แปด เนี่ยราคามันขึ้นสูงมากก็คือของมันขาดตลาดกลายเป็นว่า iPad Gen แปด ราคามือสองเนี่ยแพงกว่าราคาเปิดตัวอีกนะครับก็แบบประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นที่ประเทศอื่นด้วยไหมนะแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นนะครับเท่าที่ผมแบบสืบราคามานะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัว iPad Gen เก้า ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะแล้วก็ ถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนเยอะแต่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกันนะถ้าผมไม่มี iPad อยู่เลยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องสเปคอะไรมากเนี่ย iPad Gen เก้า เนี่ยจะเป็นตัวเลือกแรกของผมเลยนะครับ โอเคยังไงคลิปนี้ก็ลากันไปตรงนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย